ทีมงานครับขอตัวช่วยน้องหน่อยครับ
คือ อ้าว
ตอนนี้น้องคิตตี้มองไม่เห็นนะครับให้หนูแก้รูบิกนี้ให้ ครบทั้ง6ด้าน ทายกันน้องจะทำตรงนี้ได้ภายในเวลา กี่นาทีกี่วินาทีครับ
3 นาที
ให้เป็นนาทีครึ่ง
45 วินาที
40
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยน่ารัก
ใส่ชุดน่ารักจัง
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอมาริน เอบำรุง ชื่อเล่นชื่อคิตตี้ อายุ 5 ขวบ 11 เดือน อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
โอ้ ขวบเหรอ
วันนี้คิตตี้มากับใครลูก
มากับคุณพ่อคุณแม่กับคุณย่าค่ะ
โอ้
พี่นาซูเปอร์เทนก็มาด้วยแต่มาแท็กซี่ค่ะ
พี่นายซูเปอร์เทน รู้จักกันได้ยังไงคะ
หนูไปเรียนกับเขามาค่ะ
เรียนอะไรคะ
เรียนทำคลอสขาว advance ค่ะ ก็เป็นสูตรเล่นรูบิกให้เต็มละค่ะ
วันนี้ที่มานี่แสดงว่ามาโชว์รูบิกเหรอคะลูก
ค่ะ
โอ้
5 ขวบคุณคะ
5 ขวบ
เล่นมานานหรือยังคะคิตตี้
ประมาณ 5 เดือนแล้วค่ะ
ฮะ
5 เดือน
5 เดือนเองเหรอลูก
ค่ะ
แล้วหนู
มันสนุกตรงไหนอะรูบิกมันสนุกตรงไหน
มันฝึกสมาธิค่ะ แล้วหนูก็เหมือนได้ฝึกกล้ามเนื้อมือไปในตัว
อ๋อเออเนาะครู
อยากเห็นน่ะอยากเห็นเล่นน่ะมีติดตัวมาบ้างไหมลูกหรือทีมงานมีไหมคะ
เออ โอ้ย
เดี๋ยวครูขอแบบมั่วๆให้นะ
ค่ะ
ครูก็มั่วก็ไม่เก่งด้วย
มาเรื่องมั่วเดี๋ยวหนูจัดการให้ครู
ฝากพี่โก้มั่วให้หน่อย
ได้ครับ มาปั๊บปั๊บ
ส่วนใหญ่เนี่ยเล่นอันเนี้ยได้สักกี่วิ
เอาละ
ถึงจะ
บางทีก็ 20 กว่า 29 28 27 บางทีก็มีหลุดไป 30 กว่าบ้าง
อ๋อ
แต่ค่าเฉลี่ยก็จะต่ำกว่า 40 บ่อยค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุย โอ้โหกล้ามเนื้อมัดเล็กเขาดีมากนะมือ
เหรอฮะ
หุย ใกล้แล้วอ่ะ
อุ๊ยนิ้วน้องนี่เขาเซียนเลยนะเนี่ย
เสีย
โอ้
เฮ้ย
โอ
มองไม่ทัน้เลยอ่ะ
มันมีทั้งหมดกี่สูตรอะลูก
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ บางทีเป็นพันกว่าสูตรแต่หนูยังเรียนให้บางทีให้ทำสูตรเยอะๆยังไม่ได้เลย บางทีได้แค่ 20 กว่าสูตรเองมั้งคะ
5 เดือนเอง
20 กว่าสูตรเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีเป็นพันๆสูตรแต่หนู
โอ้โห
จำได้แค่นี้เองแต่
โอ้โห
แต่เดี๋ยว
ไม่เอง
ก็ถือว่า
นะ
แล้วลูก
ทำได้แล้วค่ะ
สำหรับพวกครู20 สูตรมันเยอะมากแล้วค่ะลูกค่ะเอาละค่ะวันนี้พวกเราคงได้ดูความสามารถรูบิกจากคิตตี้แน่ๆแล้วความฝันที่คิตตี้อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรลูก
รูบิกรูปแบบต่างๆและ แผ่นตัวจับเวลาแผ่นจับเวลาค่ะเพื่อเอาไปพัฒนาและฝึกฝนให้เก่งขึ้นค่ะ
อ๋อ
ไอแผ่นแบบอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นเวลาเร็วๆอย่างนั้นใช่ไหมลูก
อ๋อที่
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคพวกเราพร้อมที่จะดูแล้วหนูพร้อมยังลูก
อ๋อ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วเชิญค่ะ
คิตตี้สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะพี่ซุป
คิตตี้หนูเป็นเด็กที่น่ารักมากลูกเดี๋ยวจะให้หนูโชว์ความสามารถด้านรูบิกแต่ว่าเราจะขอท้าทายหนูแบบเล่นเกมจะเป็นเกมบางอย่างด้วยจะมีกรรมการเรามาเล่นด้วย
ไอ้ยา
ค่ะ
หนูอยากจะเล่นกับใครลูกมีพี่หอยกับพี่โกะ
เอาพี่หอยก่อนก็แล้วกัน
ให้พี่หอยนะ
หอยก่อนก็แล้วกัน
พี่หอยเชิญครับ
อ่า
โจทย์มาด้วยครับ พี่ครับเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตเช็ดหน้าผากพี่หน่อย
ได้ครับน่ารักจังเลยลูก
พี่หอยระหว่างนี้พี่ช่วยเคลียร์อันนี้ให้ยากๆหน่อย
ไอ้เรื่องเคลียร์มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะจัดให้แบบยากๆเลยนี่นี่ นี่โอ้จบอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ หนูศึกษาก่อนลูก
อืม
เอาละลูก นี่คือโจทย์ของพี่หอยถ้าหนูอายุมากกว่านี้หน่อยหนูจะรู้จักผีเป่าเป่า
กัง กัง กังไก
นี่คือการ battle ระหว่างพี่หอยกับน้องคิตตี้นะครับคนหนึ่งเป่าให้กระดาษโพสต์อิทหลุดปุ๊บชนะเลยห้ามใช้มือทีมงานครับพี่ซุปรบกวนแปะที่พี่โก้อีกคนหนึ่ง
อืม เออ
ควบคู่ไปเลย
เออ
โอ้โหสองปูดกระเด็น
หนูโดนลุมอยู่นะลูก ใครคนใดคนหนึ่งหลุดถือว่าเขาชนะเราเลยเราต้องเร็วนะลูกนะ พร้อมนะลูก พี่หอยพี่โก้พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมเตรียมตัว เริ่มครับ
ขึ้นข้างบน เอาขึ้นข้างบนอย่าพ้นไปข้างหน้า
เฮ้ย
ต้องเอาขึ้นพี่สวนจมูกขึ้นมาพี่แทงทะลุจมูกพี่
มันได้กลิ่นอะไรบางอย่างด้วย ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไปต่อไปต่อ
เหมือนมีอะไรตาย
ไปต่อไปต่อ
โกถูกแล้วโกถูกแล้ว
พี่โก้ใกล้แล้วพี่โก้ใกล้แล้วครับ
เราเป็นนักเป่านะพี่หอย
คือตอนนี้เด็กเสร็จแล้วนี่คือโจทย์ระหว่างพี่หอยกับพี่โก้นะครับใครจะชนะครับ
โอ้โห พอเขาแข่งกันที่เขาสุดแรงเลยนะคะ
แค่กระดาษแผ่นเดียว
โอเค พอเหอะมากี่คนแล้ว สี่ มากี่คนเลยเวียนหัว
ขอบคุณพี่หอยครับ
โอ้ย ไม่ออกเลยอ่ะ
กรรมการดีขึ้นไหมครับผมจะได้เข้าสู่โจทย์ต่อไป
ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นนะฮะ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ
เข้าสู่โจทย์ต่อไปครับทีมงานครับมาครับ กรรมการครับตรงนี้มีรูบิกอยู่3ลูกท่านหารือกันแล้วเลือก1ลูกครับ
เลือกหนึ่งลูก
อันนี้คือลูกที่กรรมการเลือกนะครับ
ค่ะ
ทีมงานครับเก็บอีก2ลูกไปครับ นี่คือลูกที่กรรมการเลือกนะลูก
ให้ทำลูกเต็มเหรอคะ
เดี๋ยวจะให้หนูทำลูกนี้หนูดูก่อนลูก เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เห็นด้านแล้วนะ ทีมงานครับขอตัวช่วยน้องหน่อยครับ
ช่วยอะไร
คือ
คิตตี้ขออนุญาตนะลูก
ค่ะ
แดดมันแยงตาเหรอครับ
แสงสตูมันแรงไปหน่อยลูก
เฮ้ยน่ารัก
อ้าว
ตอนนี้น้องคิตตี้มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เรามีรูบิกอยู่ข้างหน้าหนึ่งลูก สิ่งที่ท้าทายน้องคิตตี้คือให้หนูแก้รูบิกนี้ให้ ครบทั้ง6ด้าน
โอ้โห
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ทายกัน น้องจะทำตรงนี้ได้ภายในเวลา กี่นาทีกี่วินาทีครับ
3 นาที
พี่โก้ว่า3นาที
เพราะว่าน้องบอกว่าแก้ปกติก็ประมาณ30 วิอันนี้ปิดตา
ปกติเขาได้ประมาณ30ครูคูณไป3เลยให้เป็นนาทีครึ่ง
ครูว่านาทีครึ่ง พี่หอยครับ
ผมขอเป็น 45 วินาที
พี่ว่าเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่35นี่คือเปิดตานะพี่
45 45นี่คือ45วิ90วิและ180วิ
ค่ะ
ทีมงานครับพี่ซุปขอเวลาขึ้นครับ คิตตี้ตอนนี้รูบิกอยู่ข้างหน้าหนูนะลูกเตรียมตัวนะ พร้อม เริ่มครับ
เฮ้ย
ฮะ
6 วิ
เฮ้ย
ครับ
ผมขออีกทีได้ไหม
ทีมงานอีก2ลูกที่เหลือให้กรรมการเลือกครับ
เป็นไปได้เป็นไม่ได้อะผมว่าต้องมีเตรียมอ่ะ
อีก2ลูกให้กรรมการเลือก
หนูขอเลือกหนูขอเลือกหนูขอเลือก
6 วิ 6 วิว่ะ
เอาอันนี้เอานี่ครับ
ครู
ลูกนี้นะพี่โก้เลือก
ครับ
เออ
ลูกนี้นะ
เอานี้ครับ
ผมว่า45นี่ยังนี่คิดแบบตลกตลกเลย
ใช่
พี่โก้
นะ
เออ
อยากให้หนูแก้ลูกนี้ลูกพร้อมนะลูก กรรมการผมให้พูดใหม่ กี่วิ
15
15พี่ถอยมาเยอะเลยนะ
อืม
แต่ผมบอกกรรมการก่อนนะลูกแรกเนี่ยทีมงานก็ตกใจนะ
เออ
เพราะว่าเร็วเร็วเกินที่เราคิดเหมือนกันพี่หอย15ครูเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
หนูคิดว่า
พี่โก
20เหมือนกัน
20เหมือนกัน15 20 20กรรมการคิดว่าหนูจะใช้เวลาแก้15วิ20วินะลูกนะลองดูนะลูก
เฮ้ย
หนูมือจับรูบิกไว้ก่อนลูกเตรียมตัวนะคะ
แล้วเขารู้เลยว่าเสร็จยังไม่เปิดด้วย
เตรียมตัว จับเวลาครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
จริง
มันเสร็จตั้งแต่6 วิแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
จริงๆพี่ซุปเห็นว่าเสร็จ6 วิ
ใช่ครับ
เสร็จแต่ 6
แต่ทีมงานช้าคือผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่า
กดไม่ทันอ่ะ
นี่คือ
เฮ้ย
ลูกเล่นของรูบิกครับ ถ้าหากว่ารูบิกเขาเข้าสูตรอยู่เนี่ยคนทั่วไปมองอาจจะเห็นว่านี่มันคือความยากถ้าเราเริ่มแก้เนี่ยผมเชื่อว่า เราจะแก้เป็นวัน เป็นเดือนหรือบางคนทั้งชีวิตก็ไม่สามารถคลี่คลายได้แต่กับน้องคิตตี้ซึ่งเขารู้สูตรอยู่เนี่ยเขาสามารถทำได้แบบนี้ครับแม้กระทั่งปิดตา และถ้าสมมติว่าเราท้าหนูลูกให้หนูแบบว่าปิดตาแล้วเอารูบิกมาวาง 3-4 ลูกให้หนูทำต่อเนื่องเลยอะหนูว่าหนูไหวไหมลูก
ได้ค่ะแต่ต้องตามสูตรของมัน
ได้ลูกหนูอยากได้เต็มที่3
ก็ต้อง
หรือ 4 ลูกลูก
4 ลูกค่ะ
ทีมงานครับรบกวน4 ลูกครับ ช่วยไปทำให้เป็นรูบิกยากๆ4 ลูกครับ
ไปหามาจากไหนเนี่ยเด็กคนนี้
นี่คือโจทย์สุดท้ายครับ นี่คือโจทย์สุดท้าย
ฮะ
4 ลูก ท่านผู้การครับผมต้องย้ำว่านี่คือ รูบิก trick shot
อืม
คำว่า trick shot คือว่า เด็กคนนี้เขามีสูตรในการแก้รูบิกเหล่านี้ครับ
โอ้ได้จำได้ยังไงวะ
ซึ่ง คือถ้าเป็นผมดูอะ ถ้าเป็นผมดูนะถ้าผมเริ่มจับปุ๊บนะผมก็จะเข้าสูตรของผมอะซึ่ง เร็วสุดผมก็นาทีครึ่งช้าสุดก็10 กว่านาที
อืม
เวลาที่ท้าหนูคือ30 วินาทีนะลูก ทีมงานครับพี่ซุปขอเวลาขึ้นจอครับ
อันเราจะไม่ต่ำกว่า10 วิ
เนอะ อันนึงต่ำต้องต่ำกว่า 8ด้วย
คิตตี้ลูกรวบรวมสมาธิครับพวกเราครับกำลังใจกับน้องคิตตี้ครับ
สู้ๆค่ะ
เด็ก5 ขวบกับการแก้รูบิกแบบปิดตาครับ รูบิก trick shot
โคตรเจ๋งอ่ะ
ปิดตาครับ เตรียมตัว เริ่มครับ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วแล้วลูก
เฮ้ย
เย่ เออ
แล้วเขารู้ได้ไงว่าใช่แล้วอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยเร็ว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 
โอ้ เฮ้ย โอ้ my god
ลูกละ7 วิ
4 ลูก 6 ด้านเวลา 28 วินาทีครับ
โอ้สุดยอด
เก่งมากลูก
ค่ะ
พวกเราครับน้องคิตตี้5 ขวบครับ ทีมงานเชิญครับ ท่านกรรมการครับนี่คือเด็ก 5 ขวบที่ฝึกเล่นรูบิกได้ 5 เดือนโดยที่มีผู้ผลักดันคือป๊าป๊าใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วเรียนกับใครนะ
พี่นาย super10 ค่ะ
พี่นายคือเด็กที่มา Super10 ตอนซีซั่น1จริงๆวันนี้เขามาช่วยเป็นโค้ชด้วยแล้วก็ให้คำแนะนำกับพี่ๆทีมงานรายการด้วยเขาอยู่ตรงนี้ครับพี่นายพี่ซุปชวนหน่อยครับมานี่เลยลูกมา พี่นายครับมาครับพี่นาย Super10 ครับ
โห
โอ้โห
สวัสดี
สวัสดีคร
อันดีครับ
ครับ
วันที่มาหาเราผมสั้น
ับ
สวัสดีครับ
นี่ทางนี้ลูกทางนี้ ตอนนั้นอยู่ม.อะไรลูก
ตอนนั้นอยู่ม.2 ครับ
นี่
อ๋อ
13 ตอนนี้
ใช่ครับ18แล้วครับ
18 อยู่
โอ้โ
5 ปี
ปีไหนลูก
ห
แล้ว
ขึ้นปี 1แล้วครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่นิเทศจุฬาครับ
ว้าว
เอารุ่นน้อง
รุ่นน้อง
นี่ป้ารหัสลูก
สวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยว
ครับ
ย่าเถอะ
ผมเห็นเขามาอยู่ตรงนี้มาช่วยแนะนำทีมงานก็เลยรู้สึกว่าอยากชวนเขาเล่นด้วยเอายากๆลูกเอายากๆสลับเลยลูกสลับเลยท้าคุณครูเรา
สลับเหรอคะ
เอาแล้วเดี๋ยวไม่เข้าสูตรด้วย
ไม่เอาสูตรนะลูกเอามั่วเอามั่ว
ยากๆไปเลยลูก
พี่นายครับอันนี้ถือว่าน้องโหดไหมครับ
เอาเรื่องเลยครับ
คิตตี้
คะ
หนูดุเหมือนกันนะลูก ถ้าคิตตี้ทำลูกนี้หนูคิดว่าหนูใช้เวลาเท่าไหร่ลูก
น่าจะไม่เกิน40ค่ะ
ถ้าคิตตี้40 วิ แล้วหนูว่าเราท้าคุณครูของเราสักกี่วิดีลูก
10 วิ
10 วิ พี่นายครับลูกศิษย์ท้า10 วิ
ได้เลยครับ
เชิญครับพี่ทีมงานครับขอเวลาครับ พี่นายครับ
ครับผม
พร้อมนะครับ เริ่มครับ
โอ้ยมี8มี8มี8มี7อ่ะ
หา10ทำได้
โอ้โห
8นี่คือพี่นาย Super10 ของเราครับ
คร
วันันี้ไม่ได้มาธรรมดานะครับมารายการ
บขอบคุณครับ
Super10 ต้องมีความฝันให้ด้วยและนี่คือสิ่งที่รายการให้กับนายครับ
โอ้โห
ครับ
ยิ่งใหญ่
ขอบคุณมากครับนายครับขอบคุณครับพี่นายซูเปอร์เทนครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องนาย
คือเขาอยู่ข้างเวทีฮะผมก็รู้สึกว่าอยากจะชวนเขามาอัปเดตว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ
จริงค่ะ
ดีครับ
ครับ
อุ้ย
ดีครับ
ท่าน
โต
คิดถึง
ผู้การครับ เมื่อสักครู่คือพี่นายอายุ18เขาส่งต่อความรู้ความรักด้านรูบิกมาถึงเด็ก5 ขวบซึ่งเพิ่งเรียนเพียงแค่5 เดือนน่ะทั้ง3ท่านได้รู้จักกับน้องคิตตี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รูบิกเนี่ยมันเป็นทักษะพิเศษพอเราเล่นไปเนี่ยมันจะได้ที่คุณ list ออกมาเนี่ยได้ถึง7ทักษะเลยนะแต่สิ่งที่คิตตี้มีในตัวเองที่นอกเหนือจากรูบิกนะลูกคือเขาฉะฉานน่ะแล้วมันมีความน่ารักสมวัยแต่มีความคิดที่ฉลาดเกินวัยอ่ะวันนี้ครูเห็นหนูแล้วครูชื่นใจมากๆเลยลูกรักษาความดีความน่ารักความสดใสแบบนี้ไว้นะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาคิตตี้มา Super10 ก็คือต้องการต่อยอดความสามารถด้านรูบิกครับอยากได้รูบิกแบบแปลกๆต่างๆนะครับแล้วก็อยากได้อุปกรณ์จับเวลาครับเพื่อจะได้พัฒนาทักษะความสามารถของตัวเองครับนี่คือความฝันของคิตตี้ครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราให้
ผ่าน
ผ่านค่
ผ่าน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คิตตี้ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความน่ารัก ความสามารถและความฝันของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านดีใจมากที่รายการของเราพบเจอน้องคิตตี้นะลูกนะ และให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับลูกครับหันไปมองด้านนั้นครับ เดินหน้า 49 ลูก เอามือปิดตาไว้นะจ๊ะ พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันให้น้องคิตตี้จาก King Power ครับ
โอ้โห
โอ้โห
เพลินเลยเพลินเลย
ว้าว ถ้าคนชอบนี่น่าจะเป็นสวรรค์เลย
อะไรวะ
คิตตี้ลูกเอามือลงก่อนครับ แล้วก็หันมามองได้แล้วครับ
เย
ขอบคุณค่ะ
้
มาดูใกล้ๆลูก
มาดูใกล้ๆเลย
หนูรู้ใช่ไหมลูกว่าทั้งหมดนี้คือรูบิกหนูรู้ใช่ไหมลูกมันคือรูบิกที่หลากหลาย อันนี้ยากหนูรู้ใช่ไหม
ค่ะ
มันยากยังไงลูกหน่อยอธิบายหน่อย
คือมันต้องบิดหลายอันแล้วมันก็ต้องบิดเยอะค่ะ มันเป็นทรงแปลกๆเล่นยาก
อันนี้เคยเล่นไหมลูก
ๆ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะทรงมันก็แปลกๆครับ ที่น่ารักมากคือนี่ครับ
กล้วยคืออะไร
รูบิกกล้วยครับพี่ต้องบิดให้มันเป็นกลับมาเป็นทรงเอาเดี๋ยวมันกลับมาที่เดิมไม่ได้
เฮ้ย
พี่รู้ใช่ไหมลูกมันมีวิธีเล่นนะแล้วก็นี่คือ
มีแผ่นจับเวลาค่ะ
แผ่นจับเวลานะ วันนี้เรามีรูบิกที่หลากหลายทั้งหมดนี้มีแผ่นจับเวลาแล้วก็มีทุนการศึกษามอบให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
เย้
ค่ะ
นี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วรูบิกตัวน้อยของเรานะครับน้องคิตตี้ครับ เป็นไหวไหมคะ ไหวนะวันหลังมาใหม่นะวันหลังหนูทำได้ยากขึ้นแล้วหนูมาโชว์ได้ไหมลูก
ค่ะ
วันนี้สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
ลากรรมการก่อนลูก
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ